สวัสดีครับ ChatGPT เปิดตัวโมเดลใหม่ ChatGPT 4o ซึ่งเราสามารถใช้งานได้แล้วบนแอป ChatGPT บน iPhone วิธีการเลือกใช้งานก็ง่ายมากครับ ด้วยการเปิดแอปขึ้นมา แล้วแตะเลือกโมเดลจากเมนูด้านบนได้เลย ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นของ ChatGPT 4o คือ ความสามารถในการแชทด้วยเสียง ที่รองรับการพูดโต้ตอบเป็นภาษาไทยด้วยครับ ถามตอบรอบรู้ วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ด้วยการแตะบนไอคอนรูปหูฟัง แล้วรอการเชื่อมต่อ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จ เราก็สามารถพูดคุย สอบถามได้ทุกเรื่อง เหมือนมีผู้รอบรู้นั่งอยู่ตรงหน้าเลยครับ ค่าเงินอ่อน มีข้อดีข้อเสียยังไงครับ
ค่าเงินอ่อนมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือ หนึ่งสินค้าส่งออกจะมีราคาถูกลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น ทำให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น สองนักท่องเที่ยวต่างชาติจะสนใจเข้ามาเที่ยวมากขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวถูกลง เที่ยวถูกลง ข้อเสียคือ เน็ตราคาสินค้านำเข้าจะสูงขึ้นทำให้ค่าครองชีพของประชาชนในประเทศสูงขึ้น สอง อาจทำให้เกิดเงินเฟ้อเนื่องจาก ราคาสินค้าและบริการภายในประเทศเพิ่มขึ้น
นี่เป็นการทำงานของ AI ที่มีคุณสมบัติที่น่าทึ่งและน่าสนใจมากๆเลยครับ ซึ่ง ChatGPT 4o ใช้งานได้ฟรี แนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้งานกันนะครับ และจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถพูดคุยกับ ChatGPT ได้ง่ายๆ จากทุกหน้าจอ ทุกเวลาที่ต้องการ โดยไม่ต้องสลับไปเปิดแอป แล้วแตะปุ่มรูปหูฟังก่อน แค่กดปุ่ม Action ด้านข้างของ iPhone ค้างไว้ ก็พร้อมแชทได้ง่ายๆแบบนี้ สะดวกดีสุดๆ หรือสำหรับ iPhone ในรุ่นที่ไม่มีปุ่ม Action ก็สามารถแตะไอคอนบนหน้าจอเพื่อแชทได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นในการใช้งาน เพื่อนๆต้องติดตั้งแอป ChatGPT และแอปคำสั่งลัดบน iPhone ก่อนนะครับ ทั้ง 2 แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ โดยสำหรับแอป ChatGPT หลังจากที่ติดตั้งแล้วเพื่อนๆต้องลงทะเบียนเพื่อใช้งานก่อนนะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนและใช้งาน ChatGPT 4o ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรครับ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปดาวน์โหลดคำสั่งลัด Voice ChatGPT กันครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นำไปวางแล้วเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด รอสักครู่ แตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัดชื่อ Voice ChatGPT เพิ่มเข้ามาพร้อมใช้เลยครับ เมื่อลองแตะบนคำสั่งลัด หน้าจอในการเชื่อมต่อเพื่อแชทกับ ChatGPT จะเริ่มต้นขึ้นทันที พร้อมให้เราใช้งานง่ายๆอย่างรวดเร็วเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาสลับไปที่แอป แล้วแตะรูปไอคอนเพื่อจะแชท แบบนี้ง่ายกว่าเร็วกว่าเยอะเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตั้งค่าการทำงานสำหรับปุ่ม Action บน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max กันครับ โดยสำหรับเครื่องในรุ่นก่อนหน้า เพื่อนๆสามารถสร้างไอคอนบนหน้าจอ Home เพื่อแตะเลือกได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้งค่าต่อจากนี้กันครับ แต่ตอนนี้ไปดูวิธีตั้งค่าปุ่ม Action กันก่อนครับ ให้กลับไปที่หน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอไปที่ปุ่ม Action แล้วแตะเลือก ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้แตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวาไปที่หัวข้อคำสั่งลัด จากนั้นแตะเลือกคำสั่งลัดด้านล่าง ในรายการคำสั่งลัดที่แสดงขึ้นมา แตะ Voice ChatGPT ที่เราเพิ่มเข้ามาเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอไหน เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่ม Action ค้างไว้ เพื่อเปิดการแชทกับ ChatGPT ได้ง่ายๆทันที ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการแบบนี้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นก่อนหน้าที่ไม่มีปุ่ม Action เราสามารถเพิ่มคำสั่งลัดนี้เป็นไอคอนในหน้าจอ Home ให้แตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆด้วยครับ วิธีการเพิ่มก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการเข้าไปที่แอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัด Voice ChatGPT ค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อ เลือกรูป เลือกไอคอน เลือกสีที่ต้องการได้ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเพิ่ม ไอคอน shortcut จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอ Home พร้อมให้เราใช้งานให้เราแตะเพื่อสนทนากับ ChatGPT ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆไปโหลดคำสั่งลัด Voice ChatGPT มาใช้งานกันได้ฟรีเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ